สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กับรีวิวริวเกมเมอร์ครับกับผมริววันนี้นะฮะพี่ฝากลิงก์โหลดไว้แล้วนะฮะเป็นเซิร์ฟไต้หวันทดลองนะฮะรวมไปถึงเซิร์ฟต่างๆนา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 ต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟของฝรั่งทางยุโรปนะครับพี่ก็ทิ้งไว้หมดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยถ้าน้องทำการดาวน์โหลดเซิร์ฟทดลองนะครับน้องจะเข้าเว็บนี้นะครับก่อนอื่นถ้าน้องเข้าสีฟ้านะครับคือการลงทะเบียนการลงทะเบียนนะครับได้ยุติการลงทะเบียนไว้น้องๆยังไม่สามารถเล่นได้นะครับยังไม่เริ่มนะครับน้องๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน APK ไฟล์ APK ไว้ในเครื่องก่อนนะครับจนกว่ามันเปิดลงทะเบียนเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่เงื่อนไขนะครับการลงทะเบียนของมันนะครับมีเงื่อนไขคือหนึ่งน้องจะต้องเล่นเซิร์ฟจริงของทางไต้หวันนะครับเป็นเวลาเจ็ดวันทำการล็อกอินต่อเนื่องเจ็ดวันและสองน้องจะต้องมีเลเวลหกขึ้นไปถึงสามารถลงทะเบียนเล่นเซิร์ฟทดลองได้นะครับโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวริวเกมเมอร์ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ